แล้วบอร์ดประกันสังคมไปเปิดศึกกับใครไม่เปิด ไปเล่นกับใครไม่เล่นไปเล่นกับกรรมกรข่าว อย่างพี่สรยุทธ วันนี้เนี่ย เดือดเลย ต้องใช้คำว่าถึงคราวบรรลัยของสำนักงานประกันสังคม ภายใต้กระทรวงแรงงาน งานเข้าประกันสังคมอีกคือมีคนออกมาแฉว่า ว่างงานเนี่ย ประกันสังคมจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จะมีการดึงเอกชนเข้ามาบริหารมีการเอาไปเปรียบเทียบกับกบข กองทุนข้าราชการบำเหน็จบำนาญ ของข้าราชการเองชาวบ้านบอก คุณยังเอาเอกชนเนี่ยเข้ามาบริหารเลย แต่เป็นเงินของประชาชนและเป็นล้านคนเนี่ยเลือกให้ข้าราชการบริหาร แล้วก็เป็นเรื่องฉาวโฉ่บินทริปสุดหรูบิน first class กันอีลุงตุงนาง เละไปหมด อาร์มชัชซัดข่าวนะครับก็ต้องฝากรายการใหม่ไว้ก่อนละกันนะครับก็เปลี่ยนรูปแบบนิดนึงเมื่อก่อนจะเป็นไทยฟีดใช่ไหมแต่ตอนนี้เป็นอาร์มชัชซัดข่าวแล้วก็เดี๋ยวมีอีกรายการหนึ่งของพี่กายก็คือบอกกายขายข่าวนะครับก็ฝากไว้ด้วย พยายามจะเอาประเด็นที่ลึกแล้วก็ซัดหนักกว่าเดิมตามชื่อของรายการนะครับตามโลโก้ข้างหลังนี้ ก็อาจจะเหมือนการแข่งเกมนิดนึงนะโลโก้แต่เป็นรายการข่าวนะครับที่ก็ถ้าเป็นปกสีเหลืองๆจะเป็นปกสีเหลืองๆจะไม่เหมือนเดิมนะครับปกข่าวจะเป็นสีเหลืองๆแล้วประเด็นก็จะเจาะลึก เป็นประเด็นที่ โดนใจคนดูเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ย้ำว่าจะพยายามเอาเอาข้อมูลเอาข่าวสารที่ มันซัดหนัก มาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ฝากด้วยนะครับอาร์มชัชซัดข่าววันนี้เลยครับเริ่มซัดประเด็นที่ได้ได้ว่าชาวบ้านเนี่ยเดือดนะแล้วก็ผู้ประกันตนเดือด คือเรื่องของประกันสังคมวันนี้มีข้อมูลออกมาเยอะแยะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเป็นไวรัลเต็มโซเชียลไปหมด แล้วบอร์ดประกันสังคมไปเปิดศึกกับใครไม่เปิดไปเล่นกับใครไม่เล่นไปเล่นกับกรรมกรข่าว อย่างพี่สรยุทธ วันนี้เนี่ย เดือดเลย ต้องใช้คำว่าถึงคราวบรรลัยของสำนักงานประกันสังคมภายใต้กระทรวงแรงงาน เพราะ เรื่องต่างๆมันถูกขุดขึ้นมาก็ต้องให้เครดิตพรรคประชาชนเขา แล้วผู้ประกันตนหลายคนก็ทวงถามนี่ยังไม่รวมเรื่องล่าสุดวันนี้นะที่งานเข้าประกันสังคมอีกคือมีคนออกมาแฉว่า ว่างงานเนี่ย ประกันสังคมจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เฮ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นไปได้ยังไง แต่ใจเย็นๆเพื่อความเป็นธรรมวันนี้ประกันสังคมเขามีการออกมาชี้แจงรวมไปถึงมันมีข้อมูลออกมาจากหนึ่งในบอร์ดประกันสังคม ที่ออกมาคัดค้าน หัวชนฝาในการที่ จะมีการดึงเอกชนเข้ามาบริหารมีการเอาไปเปรียบเทียบกับกบข กองทุนข้าราชการบำเหน็จบำนาญ ของข้าราชการเองชาวบ้านบอก คุณยังเอาเอกชนเนี่ยเข้ามาบริหารเลย แต่เป็นเงินของประชาชนและเป็นล้านคนเนี่ยเลือกให้ข้าราชการบริหาร แล้วก็เป็นเรื่องฉาวโฉบินทริปสุดหรูบิน first class กันอีลุงตุงนาง เละไปหมด มันจึงเกิดเรื่องขึ้นวันนี้เนี่ยนี่เรายังไม่รวมไปถึงว่าเรื่องอะไรอะแชทลงแชทหลุดนะจำใส่กะโหลกเสียบ้าง งานนี้ใครกันแน่ครับที่ต้องจำใส่กะโหลก ผู้ประกันตนก็สวนเหมือนกัน เพราะเขาถูกหักเงินทุกเดือนทุกเดือน แล้วก็อะไรอะถูกนำไปเที่ยวหรูอยู่สบายเหรอบิน first class เหรอแบบนี้ แล้วบอกว่าเนี่ยเงินกำไรที่ลงทุน แปดหมื่น กว่าให้พวกเขาจำใส่กะโหลกเสียบ้างเนี่ยโอ้โหแล้วยังไม่รวมไปถึงอะไรอะ เอาประกันสังคมไปหาเสียงกันมันระเบิดเออ นะประกันสังคมดีไม่ดีเนี่ย ให้คนที่พูดอย่างสรยุทธ์นั่น เออ พาดพิงเขาในแชทที่หลุดออกมาบอกและคนของพรรคการเมืองส้มเน่า นี่แล้วก็มีการไปพาดพิงถึงสถาบงสถาบันอะไรด้วยโหอันนี้หนักครับจนกระทั่งเวลาต่อมาไอ้การจำใส่กะโหลกเนี่ยก็เห็นว่าคนก็ไปขุดแล้วว่าคือ ข้อความที่เขียนโดยนายทวีเกียรติรองสวัสดิ์ ก็คือเนี่ยครับเคยนั่งกรรมการและอนุกรรมการต่างๆของสำนักงานประกันสังคม นี่แล้วก็เป็นอยู่ในบอร์ดคือเป็นผู้แทนฝ่ายนายจ้าง อยู่ในบอร์ดคณะกรรมการการประกันสังคมเหมือนกัน เริ่มอย่างนี้ก่อน เริ่มอย่างนี้ก่อนคือไวรัลตอนนี้ที่คนแชร์เยอะมากคำพูดของคุณสรยุทธสุทัศนจินดาในรายการกรรมกรข่าวเมื่อเช้า มีการขึ้น เขาเรียกว่า แผนการเดินทางที่เป็นเอกสารว่าไปดูงานที่ไหนบ้าง เพียบเลยใช่ไหมครับเนี่ยครับ แผนเออการศึกษาดูงานตามเอกสารนี้ณประเทศอังกฤษและสกอตแลนด์ อันนี้ของปีหกหก และผมทราบว่าเอกสารฉบับนี้เป็นเพียงแค่หน้าปกเท่านั้นหมายความว่า ตามแผนนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนี้จริงเพราะวันไปเนี่ย ไปที่อื่นกันไปเที่ยวอย่างอื่นกัน เดี๋ยวรอดูครับฉบับจริงเนี่ยมี ใจเย็นๆกันก่อน โดยล่าสุดเนี่ยนะครับคือเมื่อเช้าอย่างที่ผมบอกคือคุณสรยุทธ์ตั้งคำถามบอกว่าไปอังกฤษทำไม นั่ง first class ทำไม เงินกู จริงๆผมมีฐานะเคยไปต่างประเทศยังไม่ใช้ First Class เลย ผู้ประกันตนหยาดเหงื่อแรงงานเขามึงเอาไปบิน First Class เหรอ นี่และเราย้ำนะครับว่าเก็บเพิ่มเป็นแปดร้อยห้าสิบนี่ ใช่ไหมล่ะได้อะไรมาบ้างลองไปศึกษากันดูแล้วกัน โดยมีการยกตัวอย่างนะครับโดยในรายการกรรมกรข่าวนี่พี่สรยุทธ์จี้ทีมงานว่าให้โทรติดต่อเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมทุกสิบนาทีเพราะมันมีปัญหาเกิดขึ้นอีกวันนี้ก็คือระบบล่มเจ็ดวันทำไมไม่แก้ไข รวมไปถึงต้องการคำตอบเรื่องการเข้าไปซื้อหุ้น อี เอ นี่ มันก็จึงดุเดือดเลือดพล่านอย่างมาก สุดท้ายเนี่ย คุณสรยุทธ์เองเนี่ยก็เป็นปากเป็นเสียงกับประชาชนต้องพูดแบบนี้ในฐานะสื่อมวลชนก็ทิ้งท้ายบอกว่าสิ่งที่ทำมันไม่ใช่การปั่นกระแสแต่เป็นการทำหน้าที่สื่อเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนทำงานกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคน ที่ต้องส่งเงินสมทบทุกเดือนแต่กลับได้รับบริการที่ไม่เห็นหัวประชาชน ล่าสุดครับ โพสต์คุณไอซ์รักชนก ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน โพสต์ภาพคุณสรยุทธ์เนี่ยแหละแล้วก็โขดคำพูด ที่พูดถึงบอร์ดประกันสังคมนี่เที่ยว first class เหรอคุณไอซ์รักชนกมีการโพสต์ข้อความนะครับบอกว่าแก้ไขโพสต์คุณพิพัฒน์รัชกิจประการอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไม่เคยนั่ง First Class เคยนั่งแต่ Business Class นะแต่ในยุคของคุณสุชาติชมกลิ่นและก่อนหน้านั้นไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเพราะกรรมาธิการติดตามงบเคยขอเอกสารการดูงานย้อนหลังจากประกันสังคม แต่เขาไม่ให้ สำหรับคนที่สงสัยว่าใครบ้างที่สามารถใช้เงินของผู้ประกันตนนั่งเครื่องบิน First Class และ Business Class ใบละ ห้าแสน ไปดูงานมีแค่สองตำแหน่งที่ใช้ได้คือระดับปลัดกระทรวงแรงงานกับระดับของรัฐมนตรี การนั่ง First Class ข้าราชการและข้าราชการการเมืองระดับสูงยกตัวอย่างเช่นระดับปลัดกระทรวงและรัฐมนตรีสามารถเลือกนั่งได้ถูกต้องตามระเบียบของราชการ แต่จริงๆก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะนั่งหรือไม่นั่ง ถ้าไม่นั่ง First Class ก็ Business Class ได้ ซึ่งบอร์ดที่สามารถไปดูงานได้ไม่ใช่แค่บอร์ดใหญ่อย่างเดียวแต่รวมถึงบอร์ดแพทย์ด้วย ถ้าดิฉันลองกดเครื่องคิดเลขให้คนที่ส่งเงินประกันสังคมเดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทตลอดยี่สิบห้าปีไม่เคยขาด เงินสมทบจะอยู่ที่ สองแสน กว่าบาท ยังไม่ได้ค่าเครื่องบินที่เขานั่งกันเที่ยวหนึ่งเลย เงินที่หายไปจากสลิปเงินเดือนของทุกเดือนของท่านทุกเดือน ท่านก้มหน้าก้มตาส่งแล้วท่านหวังว่ามันจะกลายเป็นหลังพิงสุดท้าย เงยหน้าขึ้นมาเห็นเขานั่ง First Class Business Class ไปดูงานชิวๆมันก็แอบเหนื่อย ซึ่งจริงๆไปดูงานถ้าได้ประโยชน์ก็คงไม่ผิด แต่ผู้ประกันตนได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนจากการดูงานครั้งนี้ท่านประเมินได้เองขออนุญาตไม่ชี้นำ นี่ คือเนี่ยครับ ก็ มันเป็นประเด็นที่ หนักอย่างมากในตอนนี้ สำนักงานประกันสังคมต้องออกมาตอบคำถามเยอะ รวมไปถึง ล่าสุด หนึ่งในบอร์ดประกันสังคมคือดร.มนตรีธิระโคไทย เป็นกรรมการประกันสังคมผู้แทนฝ่ายนายจ้างก็มีการออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นถึงการเรียกร้องให้เอกชนเนี่ยเข้ามาบริหารกองทุนประกันสังคม โดยดร.มนตรีมองนะครับว่า ถ้าเอาเอกชนมาบริหารแทนรัฐหรือข้าราชการเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูง แนะนำให้ศึกษาให้รอบด้านและควรจะเร่งปฏิรูปกองทุนประกันสังคมเนี่ยให้โปร่งใสตรวจสอบได้ เนี่ยครับโดยดร.มนตรีโพสต์บอกว่าแนวคิดที่เสนอให้เอกชนเข้ามาบริหารกองทุนประกันสังคมแทนรัฐเนี่ยอาจฟังดูเหมือนเพิ่มประสิทธิภาพในเชิงการจัดการแต่ในเชิงนโยบายสาธารณะกลับมีความเสี่ยงสูงเนื่องจากประกันสังคมถูกออกแบบมาเพื่อคุ้มครองผู้ประกันตนให้ได้รับสิทธิประโยชน์ในกรณีต่างๆทั้งเจ็ดกรณีมิใช่เพื่อมุ่งสร้างผลกำไรสูงสุดเพียงอย่างเดียว โดยระบบการลงทุนของกองทุนมีกรอบกำกับความเสี่ยงที่ชัดเจนทั้งในด้านประเภทสินทรัพย์และสัดส่วนการลงทุน และคณะกรรมการประกันสังคมเนี่ยมิได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจลงทุนในรายละเอียดแต่ทำหน้าที่เพียงกำหนดนโยบายและระเบียบการลงทุนเท่านั้น เมื่อแรงจูงใจของระบบเปลี่ยนจากหลักความเป็นธรรมทางสังคมไปสู่การแสวงหาผลตอบแทนสูงสุด ผู้ประกันตนที่มีต้นทุนสูงหรือมีความเสี่ยงมากย่อมเป็นกลุ่มแรกที่ถูกจำกัดสิทธิ์หรือถูกบริหารเอ่อถูกบริหารเพื่อลดภาระ ขณะที่ประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่เลือกให้รัฐกำกับระบบประกันสังคมอย่างเข้มแข็ง และนำมาตรฐานการบริหารแบบมืออาชีพมาใช้แทนการแปรรูปให้กลไกตลาดกำหนดทิศทาง ดังนั้น ดร.มนตรีบอกสิ่งที่ควรทำอย่างเร่งด่วนในขณะนี้คือการปฏิรูประบบประกันสังคมให้โปร่งใสมีธรรมาภิบาลตรวจสอบได้ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ใช่การเปลี่ยนสวัสดิการสาธารณะให้กลายเป็นธุรกิจ นี่ และเขาก็บอกอีกนะครับว่าหากถามว่าควรมีการศึกษาและพัฒนารูปแบบการบริหารกองทุนประกันสังคมให้เหมาะสมยิ่งขึ้นในอนาคตไหมเนี่ย ดร.มนตรีบอกผมสนับสนุนอย่างเต็มที่ แต่ในขณะที่เรายังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่ารูปแบบใดดีที่สุดเนี่ยไอการผลักดันให้นำประกันสังคมออกนอกระบบของรัฐอย่างเดียวโดยไม่พิจารณาผลกระทบเชิงโครงสร้างให้รอบด้าน ย่อมไม่ใช่คำตอบของการปฏิรูปที่ยั่งยืนของระบบประกันสังคม นี่นี่คือหนึ่งในความคิดเห็นของกรรมการประกันสังคมคือดร.มนตรี มองความคิดเห็นไว้คือตอนนี้ท่านบอกว่าท่านสนับสนุนแหละแต่ต้องมองให้รอบด้านศึกษาให้ดี ย้ำว่าเป็นการรักษาสิทธิ์ของผู้ประกันตนในสังคม ไม่ใช่มุ่งเน้นในการแสวงหาผลกำไรเพียงแค่อย่างเดียว อ้าวขึ้นรายชื่อมาให้ดูหน่อยครับบอร์ดประกันสังคม ใครบ้างนะผู้ประกันตนจะได้เห็นหน้าค่าตาว่าใครบ้าง เป็นใครเป็นใครอะไรยังไงนะย้ำ รวมไปถึง นี่ก็อีกแล้ว นี่ก็อีกแล้วครับ แม็กธีรชาติก่อตระกูล อดีตอนุไอทีประกันสังคมและผู้สมัครบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนโพสต์ครับ ระหว่างรอสำนักงานประกันสังคมมาตอบเรื่อง อี เอ ขอถามต่อเลยละกันเพื่อจะได้ตอบทีเดียว หลังไมค์มีคนส่งมาว่าไม่ใช่แค่เคสเดียวแต่อีกหุ้นมหากาพย์อย่างสตาร์คเราก็มีขออนุญาตสอบถามว่าตกลงเรามีจริงไหมสุดท้ายเราโดนไปอีกเท่าไหร่ นี่ โอ้โหนี่ หนักนะครับหนักกว่าที่คิด รวมไปถึง เฮ้ยปัญหาล่าสุดนี่ คือมันมีคนโพสต์ครับ ผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งโพสต์ ว่าคุณแม่เนี่ยอายุห้าสิบห้าปี เดินทางไปที่ประกันสังคมเพื่อขอเงินคืน เจ้าหน้าที่บอกว่ารอประมาณสิบห้าวัน มีเอกสารแนบมาด้วยนะครับ เขาบอกว่ารอแต่ตอนนี้รอมาแล้วหนึ่งเดือนยังไม่ได้เงินคืนเลย อ้าว มันยังไงแบบนี้ปกติไหมครับเขาถาม เออหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็มีชาวเน็ตหลายคนแสดงความคิดเห็น บอกว่าตอนตัดเงินเรานี่โอ้โหไวเชีย ตอนตัดเงินนี่ห้ามช้าตัดเป๊ะเป๊ะเป๊ะคือห้ามล่าส่งล่าช้า พอขอคืนให้รอเป็นเดือน บริหารงานได้ห่วยแตกสิ้นดี จริงๆมันควรได้เงินเลย เออไม่ควรต้องรอ เวลาหักนี่ไม่ถึงห้านาที บางคนก็บอกของแฟนนี่ห้าเดือนแล้วยังไม่ได้ เฮ้ย ระบบก็ล่มอยู่ นะคนไปทำฟัน ต้องสำรองจ่ายไปก่อนระบบประกันสังคมล่ม พังพินาศมาก เละสุดๆเพื่อความเป็นธรรม วันนี้สำนักงานประกันสังคมชี้แจง กรณีผู้ประกันตน รับเงินว่างงาน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นไปได้ยังไง แต่มันเป็นไปแล้ว ประกันสังคมมีการชี้แจง นะครับโดยนางสาวกาญจนาภูลแก้วเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผย จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่า มีผู้ประกันตนมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในการตรวจสอบข้อมูลสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตน โดยผู้ประกันตนได้ตรวจสอบข้อมูลการรายงานตัวงวดล่าสุดผ่านระบบและปรากฏข้อมูลหนึ่งวันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จึงเข้าใจว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนเพียงแค่จำนวนดังกล่าว สำนักงานประกันสังคมตรวจสอบพบว่าผู้ประกันตนรายดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพพื้นที่สอง และได้รับการยืนยันว่าผู้ประกันตนรายดังกล่าวเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงานครบถ้วนจำนวนสามงวดรวมเป็นเงินคือ หกพันเก้าร้อย บาท ครอบคลุมระยะเวลาตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกแปด ถึง หนึ่ง มกราคม หกเก้า แบ่งเป็นงวดที่หนึ่งคือระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกแปด เป็นเงิน สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท งวดที่สองระหว่างวันที่ สอง ธันวาคม สองพันหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด เป็นเงิน สี่พันห้าร้อย บาท และงวดที่สามคือ หนึ่ง มกราคม จำนวน หนึ่ง วันเป็นเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีการติดต่อประสานงานให้ผู้ประกันตนเข้ารับเงินดังกล่าวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า และภายหลังจากได้รับคำชี้แจงผู้ประกันตนได้เข้าใจข้อมูลครบถ้วนแล้ว นี่ คำถามคือ ถ้าไม่ด่า จะมีความคืบหน้าไหม ปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับ ปัญหามันคืออยู่อยู่ตรงนี้ว่าประกันสังคมเนี่ยเหมือนแดนสนธยา นะ มันยากต่อการตรวจสอบแล้วก็ยังมีเรื่องเอาเงินผู้ประกันตนเนี่ยไปบิน first คง first class เที่ยวหรูอยู่สบายขนาดนี้เนี่ย เออและไอ้กบขมันมีการเอาไปเปรียบเทียบกันว่า กบขเนี่ยกองทุนบำเหน็จบำนาญของข้าราชการเนี่ยคุณยังให้เอกชนมาบริหารจัดการเลย และนี่เงินของประชาชนผู้ประกันตนเนี่ย ยี่สิบกว่าล้านคนเนี่ย ทำไมถึงให้ข้าราชการมาบริหารกันเองรวมไปถึงที่มาที่ไปของคนที่มานั่งอยู่ในบอร์ดอีก ปัญหาคือมันอยู่ตรงนี้ครับในอนาคตถ้าไม่แก้ไขเนี่ย แม้ว่ากฎหมายจะบังคับก็เถอะ แต่เงินเงินเอาเนี่ยมันจะมากกว่าเงินอิน และประกันสังคมกองทุนมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ ไม่มีใครอยากทำเพราะเขารู้ว่าอีกสามสิบปีข้างหน้าเนี่ย มันว่างเปล่า ใช่ไหมครับ นี่คือความ เน่าเฟะที่เกิดขึ้นของสำนักงานประกันสังคมวันนี้ ที่ก็ยังไม่รู้จะแก้ไขได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูต่อครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ